รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ แล้วก็ line in นะครับ line in ใหม่นะฮะตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาอัดที่เครื่องและอัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ วิทยุถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบยี่ห้อ SANYO โมเดล MR-G306 Made in Japan นะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟในตัวนะครับ แจ้งตำหนิก็คือมีรอยแตกตรงนี้นะฮะ อันนี้ขอคนรับได้นะครับ ซึ่งไม่มีผลอะไรนะ ไม่มีการเล้าต่อนะฮะ แค่นี้เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะฮะ รางถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ดีทั้งหมด 4 ก้อนนะไม่ได้ลองให้นะครับ ตัวนี้รางถ่านสะอาดน่าใช้ได้ปกตินะครับ นะฮะส่วนด้านหลังนะฮะจะมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับ จะมี ไฟ DC กับ AC แล้วก็หูฟังนะครับ ถ้าเสียบไฟ DC มีช่อง <coughs> ใส่ถ่านนะฮะเวลาใส่ถ่านให้เลื่อนมาตรงคำว่า DC นะครับ ถ้าจะใช้ไฟบ้านให้เลื่อนคำว่า AC นะฮะ ถ้าใช้ไฟบ้านเสียบไฟ ถ้าเสียบไฟให้เลื่อน AC ถ้าใส่ถ่าน DC นะครับ แล้วก็มีวิทยุ FM AM นะฮะ เลือกด้านหลังนี้นะครับ หูฟังเสียงปกติแล้วก็ช่องไมค์อันนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปการต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็มีรอย นิดหน่อยตามกาลเวลานะฮะ แล้วก็ตำหนิที่แจ้งไปมีไมโครโฟนในตัวหูหิ้วสภาพดีนะครับ เครื่องสภาพสวยมากนะครับ มีรอยแตกแค่ด้านหลังนะครับ ฟังก์ชันก็จะมีแค่นี้นะฮะ ก็มีวิทยุเลื่อนมาด้านซ้าย อันนี้ AM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ
กับคุณวันเพ็ญณนา หรือโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์สายด่วนไอซ์เบิกติงซานกับคุณยุพาฝ่ายคอลเซ็นเตอร์
ครับ ถ้าจะ ฟัง FM ให้เลื่อนมาด้านขวานะครับให้เลือกด้านหลังนะครับ
02 ร้านขายยาพนาเภสัช2อยู่
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ หน้าปัดถึง 108
ชมพูโน่นใหญ่เป็นของลูกนะครับสามตัวโอ้ยลูกน่ารักนะครับ
อืม อืมอืม
เจ้าของใหม่เนี่ยเปิดร้าน
รับคลื่นดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ขายอาหาร
วิทยุกอซ้ายกอขวาไอเทปกอซ้ายกอขวาเต็มระบบเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ
นด้วยแล้วก็ไป
ใหญ่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวลองอัดจากวิทยุลงเทปนะฮะกด play บน record นะครับ
ถ่ายรูปกับหมา นี่นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณวันนี้ถึงโรงถึงศาล
นะครับ
ก็ต้องได้สติว่าเด้งนะ
อืม
เรื่องหมาหมาเหรอนี่ครับเป็นไงอ่ะคนเดือดร้อนไหมเรื่องหมาหมาครับ
อืม อืม
อ้าวอย่าหาทำครับ
อืม
เป็นเรื่องของคนไปหาความร้อน
ถ้าฟังเทปให้เลื่อนมาด้านขวานะครับกอซ้ายกอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะ
ถึงโรงถึงศาล
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้
ก็ต้องได้สติว่าเด้งนะ
อืม
จาก
เรื่องหมาหมาเหรอ
วิทยุนะครับ
นี่ครับเป็นไงอ่ะคนเดือดร้อนไหมเรื่องหมาหมาครับ
อืม
ต่อไปเดี๋ยวผมจะต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้านะฮะ ผ่านสาย AUX 3.5 เข้าช่องไมค์นี้นะครับ ต่อเข้าไปปุ๊บ มันจะถ้าเปิดในโหมดเทปมันจะไม่ได้ยินนะ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดละ อันนี้เปิดแล้วนะครับ ลองถ้าจะให้เสียงมันดังออกมาโดยไม่ต้องกด play ปกติต้องกด play และ record เสียงมันถึงจะเข้านะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้ยินด้วยนะครับ แล้วทีนี้เราอยากให้มันเข้าเครื่องนะฮะ เราเลื่อนมาที่วิทยุเลย แล้วก็เลื่อนมาที่ AM ปรับไปที่ AM ด้านหลังนะครับ กลับมาที่ AM ด้านหลังนะ คือพูดง่ายก็หาช่องที่ไม่มีคลื่น นะครับ
ปัญญา ปัญญา สถานี
เนี่ยหาช่อง AM ที่ตรงไม่มีคลื่น และเสียงตัวนี้ก็จะเข้าเนี่ยฮะเนี่ย นี่ AM ตัวนี้ เนี่ยตำแหน่ง AM ที่ไม่มีคลื่นนะครับต่อเข้าไป เพราะมันเป็นช่องใหม่นะครับ เวลาอัดก็กด Play บวก Record เหมือนเดิมนะครับ เสียงมันก็จะเข้านะฮะหรือว่าเปิดในช่องเทปก็ได้แล้วก็อันนี้แล้วก็ต่อหูฟังฟังนะฮะเสียงมันจะออกหูฟังมันไม่ออกลำโพงเวลาอัดนะครับ อันนี้คือการต่อ line in นะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมจะต่อถอดออกแล้วนะฮะ ถอด line in ออกแล้วก็ลองฟังดู <coughs> นี่ที่ อันนี้ที่อัด จากช่องของ AM เมื่อกี้ อัดจากเครื่องนี้เมื่อกี้นะครับ นะฮะ <coughs> อัดได้นะครับก็คือต้องต่ออย่างที่ผมบอกนะครับประมาณนี้นะฮะต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะฮะ เสียงดีนะครับ
閉じれば眩しい太陽、私は
ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ
楽しい。あの日から初めての口づけにバラ色の愛の花が咲く、愛の花が咲く、愛の花が。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ